สวัสดีครับผมคลิปนี้เราจะมาพูดการบริหารปกครองบ้านเมืองครับผมเนาะปกครองการใช้การปกครองและรูปแบบของบ้านเมืองครับผมจิตอาสา จิตอาสาอ่าเป็นการที่เอ่อจิตใจคนดีครับผมเนาะคนดีจะตกหลุมตกล่อหรือว่าคนดีอยากสร้างสิ่งต่างๆมาพัฒนาตัวเองครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผม ก็กลไกนี้มันก็เป็นรูปแบบ เป็นสิ่งที่ดีแหละสำหรับคนที่อ่าเป็นคนดีต้องการช่วยเหลือคนอื่น แต่บางครั้งอาจจะตกหลุมตกล่อหรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆ มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนอาจจะไม่รู้ ครับผมเนาะดังนั้นแล้วคนมีกฎหมายพวกจิตอาสาไม่มี ทำแทนคนอื่นครับผมเนาะฝากสถาบันด้วยครับผมเนาะพระมหากษัตริย์แล้วก็รูปแบบของเป็นตัวแทนสสสวนี่ครับสสนี่ตัวจังครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่บ้านของพระมหากษัตริย์นะครับผมเนาะก็เป็นสายงานของภาคประชาชนครับผมเนาะก็เป็นหลายๆอย่างครับผม จิตอาสานี่ในประเทศไทยไม่ควรจะมีครับผมเนาะตั้งแต่โบราณมาแล้วจิตอาสานี่คือรูปแบบทุกสิ่งทุกอย่างของกลไกที่มันด้อยการปกครอง ครับผม ด้อยการปกครองไม่อยากบริหารเสียเงิน ครับผมนะจ้าง ครับต่อมาคือรูปแบบของจิตอาสาในกลุ่มก้อนนี่แหละจ้างขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ ครับผมเจ้าหน้าที่ก็กิมกลุ่มก้อนนี่บริจาคขึ้นมาเป็นจิตอาสาเนี่ยทำแทนคนดีคนนั้นคนนี้สร้างหน้าตาสร้างชื่อเสียงขึ้นมาครับบริจาคบริจาค ไม่มีอะไรดีครับผม เหลื่อมล้ำขนาดสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเหลื่อมล้ำเลยนับภาษาอะไรกับประชาประชาชน จิตอาสานี่แหละครับผมเป็นคนดีนี่แหละ ทำมาแล้วเนี่ยทำมาแล้วเนี่ยเอาหน้าตาไปอวดอ้างเอาชื่อเสียงเขาไปอวดอ้าง ทำดีมาแล้วทำอะไรหลายๆอย่างนี่ครับผมก็เป็นอีกรูปแบบกลไกหลายๆอย่างการเปลี่ยนแปลงทำไงบ้างครับผม นี่ก็โง่มากโบราณมากครับผม ที่ไม่ทราบกฎหมายไม่ให้มีจิตอาสาไม่ทำในรูปแบบของอ่ามีบริบริจาค ครับผม ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมผมอาจจะติดคุกได้ในรูปแบบของดูหมิ่นอาฆาตประมาทไล่ๆใส่ร้ายป้ายสีแต่ไม่ได้อาฆาตมาผ่านมาไล่ใส่ร้ายป้ายสีแต่ดูหมิ่นเฉยๆอาจจะติดคุกได้ครับผมเนาะ แต่ท่านต้องทบทวนดูว่าในรูปแบบของท่านบริหารยังไงให้ภาคประชาชนมีในรูปแบบของบริจาค ให้กับทุกที่ทุกแห่งทุกหนแห่งสร้างกลุ่มก้อนขึ้นมาเป็นความเชื่อ เดี๋ยวสร้างจิตอาสาขึ้นมาแล้วทำให้ตัวเองเด่นดังแล้วก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่ ครับผม นั่นมันมีแบบไหนบ้างมันไม่มีอะไรเลยครับผมเนาะ ก็เท่านั้นเองครับผมแล้วหลักจริงๆจังแล้วมันไม่มีอะไรเลยครับผมจิตอาสาเนี่ย โคตรโง่เลย ครับผมทำแล้วจิตใจมนุษย์เนี่ยมันไม่มีความผิดอะไรจิตอาสาไม่มีความผิด ไม่มีกฎหมาย ไม่มีอะไรเลยกฎหมายทำแทนอะไรทำแทนได้อะกูเป็นคนดีกูเห็นแล้วกูวิ่งเข้าไปประมาณเนี้ย กูเห็นกูวิ่งเข้าไปกูทำแทนคนนั้นคนนี้เพื่ออะไรอ่ะเขาก็สร้างกลไกขึ้นมาอีก อ่าเป็นเจมกูจะทำคนนั้นคนนี้นะอ่ามึงเป็นคนดีนะอ่ามึงวิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวกูได้รับบริจาคนะอ่าสร้างหน่วยงานมาเปิดเพจนั้นเพจนี้สร้างหน่วยงานขึ้นมาบริจาคนะอ่าวัดนั้นวัดนี้อ่าอ่าสำนักนั้นสำนักนี้ เออสร้างบริจาคพรรคนั้นพรรคนี้นะประมาณนี้ อ่าให้ บริจาคให้กับในหลวงนะเอาอัน เอาพระบรมฉายาลักษณ์หรือว่าเอาเอามาสร้างเป็นกระสาบเหรียญกระสาบสร้างในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ก็ไปให้เป็นส่วนพระองค์มั่ง มันก็ดีอยู่ครับผมเนาะส่วนพระองค์ก็เอาขึ้นมาแต่มันเหมาะไหมนะมันไม่เหมาะ มันเป็นการบริหารโง่ มันต้องสร้างกฎหมายขึ้นมา ครับผมโดนเหลื่อมล้ำหมดเลยขณะพระมหากษัตริย์โดนเหลื่อมล้ำนับภาษาอะไรกับภาคประชาชนแล้วจะปกครองได้ยังไง เนาะมันจะปกครองได้ไงไม่ปกครองไม่ได้ มันต้องมีเอ่ออะไรอ่ะ มันต้องเปลี่ยนกลไกระบบจะโครงสร้างตั้งแต่สภาโน่นเปลี่ยนใหม่สสน่ะ มีพรรคเดียว เอามาเฮี้ยทำไมพรรคอื่นน่ะเยอะแยะมากมายจัดพรรคร่วมเนี่ยไม่มีอนาคตเลยเออแกล้งเป็นให้สวอย่างเดียว แกล้งสวสร้างนะให้ประชาชนชนโง่ชนบทเนี่ย เล่นกันอยู่ในนั้นน่ะเออกลุ่มก้อนเขามายึดพื้นที่แกล้งยึดพื้นที่แกล้งผิดพลาดกันไม่มีอะไรดีเลย ภาคประชาชนดีอ่าปิดหูปิดตาปิดกั้นอยู่เนี่ยทำอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย โง่มากประชาชนก็วิ่งตามนั่นน่ะ ครับผม ฝากไปด้วยพวกที่เออจะทำอะไรทำให้สองหน่อยเออมีสองฝ่ายหน่อยฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมีกฎหมายหน่อยจริงๆหน่อยไม่มีฝ่ายเดียว เออมีแต่ขั้วเดียวเนี่ย มีแต่ผลักดันกันอยู่เนี่ยน่ะ ขั้วลบก็ก็ลบลบไทยลบมันก็ดันกันมันไม่ตูนเข้าหากันสักทีเนี่ยครับผมเออทำไงเนี่ย ฝากไปด้วยครับผมเนาะประชาชนมันโง่มันหมดแล้วเปลี่ยนไปนะล้างบางมันหน่อยล้างบางอ่ะระบบโครงสร้างมันใหม่หน่อยครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ